พอได้แล้ว ทุกฝ่ายเตรียมพร้อม Action เฮ้ยดูท่าทางของเธอสิ ฮะ นี่ให้มันธรรมชาติหน่อยอย่าบิดตัวแบบนั้นเปลี่ยนท่า pose หน่อย
อาจเพราะเธอใส่สเวตเตอร์สีดำมันเลยดูดความร้อนเธอเลยร้อนมากค่ะ
อย่าวางแขนตรงนั้น Cut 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 cut
นี่ดูสิ
จะต้องให้บอกกี่ครั้งว่าอย่าพัดแบบนั้นอ่ะฮะ
ฉันว่านะ จากที่ถ่ายทำวันนี้ถ่ายไม่เสร็จแน่
เฮ้ย อีกรอบ เตรียมพร้อม Action Cut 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 เฮ้ย ต้องให้ผมพูดกี่ครั้งกันฮะคุณทำได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ยินที่ผมพูดเลยหรือไงทำไมคุณต้องเอาแขนมาไว้ตรงนี้ด้วย ตอนนี้คุณเป็นนางฟ้าแล้วทำตัวให้เหมือนหน่อยแสดงความเป็นนางฟ้าไม่ได้เหรอฮะ ผมก็ทนคุณไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ยคนอะไรกันน่ะ
ผู้กำกับคะอย่าโมโหนะคะฉันจะไปคุยกับเธอเองฉันจะพาเธอกลับมาตอนนี้เลย
เฮ้ยยิ่งใหญ่มาจากไหนเนี่ย
ผู้กำกับคะ
ผมไม่เคยเจอดาราแบบนี้เลย
วันนี้เป็นวันแรก เธอคงจะยังไม่ชินนะคะ
วันแรกวันที่สองอะไรคนรอกันอยู่ตั้งเยอะแยะ
อย่าโกรธเลยนะคะ ผู้กำกับ
เค้กข้าวเหนียวมาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก
เธอเป็นพวกแฟนที่คลั่งไคล้ฉันเหรอ
แฟนที่คลั่งไคล้อะไรกันนี่คือเค้กข้าวเหนียว ดูสิคะ
คนที่ตามดาราที่ชอบจนกระทบชีวิตส่วนตัวของเขา นั่นแหละแฟนที่คลั่งไคล้ล่ะ
<laughs> ตั้งแต่ฉันรู้ว่าต้องมาดูแลกองถ่ายฉันก็ไปเช็คไว้ป๋อคุณ เห็นคุณโพสต์เรื่องเค้กข้าวเหนียวแบบนั้น ฉันก็เลยไปหามา ในที่สุดแฟนฉันก็ขอให้เพื่อนเขาซื้อมาให้จนได้ แฟนฉันเป็นจิตรกร เขารู้จักนักวาดที่คุณชอบฉันก็เลยขอให้เขาเซ็นหนังสือให้นะคะ
มีแฟนแล้วดียังไงเหรอ ยิ่งเปิดเผยมาก ก็ยิ่งเลิกกันเร็ว
จริงๆแล้วบอสฉัน ไม่ยอมให้ฉันให้คุณกินนี่เพราะเขาสำลักตอนกินมัน เขากลัวคุณจะสำลักและเขาจะต้องชดใช้เงินจำนวนมาก นี่ค่ะ
ฉันไม่ดื่มกาแฟแบบนี้หรอก
กาแฟเย็นคุณจะได้ดีขึ้นอากาศมันร้อนมาก
ออกไปก็เป็นเหมือนเดิมอยู่ดี
อากาศก็เหมือนความคิดของคนอื่น คุณเปลี่ยนมันไม่ได้ สิ่งเดียวที่คุณเลือกได้คือเผชิญหน้ากับมันด้วยความสุขหรือทุกข์
ไม่มีใครสนใจความสุขของฉันหรอกนะ
คุณไงล่ะที่สน
แล้วเธอไม่สนเหรอ
ฉันต้องสนใจสิคะ
<laughs>
เสี่ยวเย่ นี่สไตล์ฤดูใบไม้ร่วงกับฤดูหนาว เราถ่ายชุดที่สองอยู่ พวกนี้เป็นสองสีสำหรับทั้งสองฤดูนี้
โพสให้ดูผ่อนคลายหน่อยยิ้มกว้างกว่านี้หน่อย เฮ้ย cut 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 ผมต้องพูดอีกกี่ครั้งว่าคุณเป็นดาราคุณรู้ไหมคุณต้องมีจินตนาการคุณมีจินตนาการไหมที่ถ่ายอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ฤดูร้อนจินตนาการไปก็ได้ว่าตอนนี้คุณอยู่รัสเซียฤดูหนาวอ่ะฤดูหนาวโอเคไหมไม่ใช่ฤดูร้อน อากาศร้อนมากทุกคนก็อยู่ตรงนี้กับคุณเหมือนกัน
โอลิยา ดูสิคะ คิดซะว่าตอนนี้ฤดูหนาวฉันกับคุณเราใส่ชุดฤดูหนาวเหมือนกันคุณทำได้เชื่อมั่นในตัวเองไว้สู้ๆ ฉันจะเปิดเพลงให้นะคะ คุณจะได้ทำอารมณ์ ฟังสิคะ
ทุกคนพร้อมไหม
เอาเลยค่ะ
พร้อมไหม Action
ต่อไป
แบบนั้นดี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 
ทำดีมากค่ะ
โอเคเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
สู้ๆ